หลังที่5เฟส2ก็ถึงขั้นตอนการโครงหลังคา <laughs> ถึงช่างเชื่อมถึงขั้นตอนการทำหลังคาแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็มีช่างเชื่อมนะครับ ช่างเชื่อมมาขึ้นอาเสเห็นไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะบอกรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ก็เป็นรายละเอียดเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกัน แล้วก็จะบอกราคานะครับ ว่าซื้อเหล็กไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ค่าจ้างช่างมุงเท่าไหร่ ช่างเชื่อมโครงหลังคาเท่าไหร่ แล้วก็วิธีตรวจงานตรวจยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ บ้าน 81 ตารางเมตรนะครับ 3 นอน 2 น้ำนะครับ เป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ เคยทำแต่บ้านหน้าแคบนะครับ นี่ทำบ้านหน้ากว้างเห็นปะมันจะมี 3 ล็อก 1 2 3 นะครับ ล็อกนี้3เมตร50 3เมตร50 ล็อกสุดท้าย4เมตร50 ตรงที่จอดรถด้วย มีที่จอดรถด้วยล็อกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูภาพรวมกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ มี 3 ล็อก นี่4เมตร50 3เมตร50 3เมตร50 นะครับ ก็วันนี้ขึ้นอาเซนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยละกันนะครับ สูงจากพื้นนะครับ พื้นไปถึงอาเซนะ3เมตร20นะครับ ไม่ใช่3เมตร25นะครับ เวลาเทเสาอะ3เมตร20นะครับ แล้วก็ติดเพจก็ติดขึ้นไปอีก5เซนนะครับ ก็เป็น3เมตร25นะครับ จากพื้นขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่แบบเหล็กแบบอะไรจะเป็น3เมตรนะครับก็ผมให้เขาต่อหัวอีก20เซนนะครับ ทำไมถึงต้อง3เมตร20 25นะครับ เพราะว่าบ้านมันจะสูงขึ้นนะครับ มันจะให้ดูแบบ บ้านแบบสูงหน่อยนะครับ ดูแบบบ้านดีหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ ผมชอบแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวก็ทำหลังคานะครับ ที่จอดรถ2คัน แล้วก็มีอะไรอีก ดูอาเสแล้วกันนะครับ มองในกล้องเหมือนจะเล็กๆอย่างนี้เหล็ก5นิ้วนะ5นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับอาเส เหล็กกล่อง5นิ้วคูณ2นิ้ว หนา 2.3 มิลนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเหล็ก เหล็กที่ซื้อมาทั้งหมดนะครับ เป็นเหล็กซิงค์หมดเลยนะ ผมใช้เหล็กซิงค์หมดเลยทำไมถึงใช้เหล็กซิงค์ผมว่า1มันกันสนิมได้ดีกว่าทาสีนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่าเคยเอาแบบว่าเหล็กเหลือๆทิ้งๆอ่ะ แบบเหล็กที่เขาเศษตัดๆอ่ะเหลือไว้แล้วก็ไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรอ่ะนะครับ เหล็กที่ทาสีกับเหล็กซิงค์เนี้ย เหล็กซิงค์ทิ้งไว้เปล่าๆเนี่ยไม่ขึ้นสนิมนะครับ แต่เหล็กทาสีกันสนิมเนี่ยขึ้นเต็มเลยนี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วแต่ความชอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ เหล็ก เนี่ย อันนี้คือจันทันนะครับ เหล็กตัว C จันทันนะ ใช้ C 4คูณ2หนา2มิลนะครับ จริงๆอยากใช้ 2.3 ด้วยแต่ว่ามันไม่มี ครับ แล้วก็เนี่ยเหล็กกล่อง5นิ้วเห็นปะมาดูข้างล่างใหญ่เลยเห็นไหม5นิ้วคูณ2อันนี้หนา 2.3 อันนี้หนา2มิลอันนี้ต้นเท่นละ700มั้งเนี่ยเหล็กลงมาแล้ว เนี่ยเท่น700อันนี้1,350นะ แล้วก็มีเหล็กกล่อง เหล็กกล่องนี้จะใช้เป็นดั้งนะครับ ใช้เป็นดั้งใช้เป็นอะไรนะใช้เหล็กกล่อง4นิ้วหนา 2.3 นะ นี่ก็แปรสำเร็จนะครับ แปรสำเร็จรู้สึกว่าเส้นละ130มั้งนะครับ เหล็กนี่ซื้อมาทั้งหมดนะ 60,000 นะครับ 61,000 กว่าบาทมั้ง นะครับถ้าจำไม่ผิดนี่อันนี้คืออะไรนะครับให้ทาย นี่คืออะไร อันนี้คือสันตะเข้นะครับเป็นเหล็กตัว C ประกบกัน นะ พวกตามสันตะเข้ต่างๆนะครับ พวกตามสันนะนึกภาพออกไหมเนี่ยสันตามมุมอะตามมุมอะจะมีสันเนี่ย สันตะเข้นะครับ ก็ใช้เหล็ก ตัว C ประกบกันนะครับ มันดูมั่นคงดีมันใหญ่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ เพจหัวเสาก็ต้องติดด้วยนะครับ เนี่ย ซุกเสาก็มีเพจหัวเสาด้วยนะครับ โอเคแล้ว เวลาช่างเชื่อมโครงอะไรเชื่อมเสร็จก็ต้องมีทีมงานขึ้นไปเช็คด้วยนะครับ ต้องมีทีมงานขึ้นไปปีนดูเลยนะปีนดูรอยเชื่อม ลอง ปีนดูสำรวจดูเชื่อมเต็มไหมเชื่อมครบไหมอะไรไหมนะครับ ประมาณนี้อย่างค่าแรงเนี่ย ค่าแรงที่ผมจ้างเนี่ยตารางเมตรละ170นะครับโครงเหล็กนะโครงหลังคานะรวมยิงแปด้วยนะ รวมยิงแปด้วยแล้วก็รวมติดเพจด้วยเพจเชิงชายติดรอบบ้านเลย นะครับแล้วก็มุงอีก90 บาทนะครับหลังคามาแล้วนี่ หลังคานี้ต้องสั่งล่วงหน้านะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าลงโครงหลังคาเสร็จแล้วสั่งแล้วมันไม่ได้ได้เลยนะมันต้องสั่งล่วงหน้า 10-20 วันนะถึงจะได้เนี่ย นะครับเนี่ยหลังคาสีเดียวกันเงี้ย สีเทาพยับหมอก นะครับตาเพชรครับ ประมาณนี้เลทหนึ่งน่าจะ240แผ่นนะครับก็นับดูว่าครบไหมอันนี้สั่งมา 1,500 แผ่นนะครับแผ่นละ11 บาทมั้ง นะครับ โอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ